สูงคนไทยนะครับ ฉีกธนบัตร เผาธนบัตรคนไทย ย่ำยีหัวใจคนไทยทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้กรรมกำลังตามสนองนะ พ่อป่วยหนักครับทุกคน อยากมารักษาฝั่งไทยนะครับ แต่คนไทยไม่ต้อนรับครับทุกคน นี่แหละเวรกรรมของหนุ่มเขมรนะ ที่ทำไว้กับคนไทย สุดท้ายพ่อป่วยหนักครับ อยากข้ามมาฝั่งไทย คนไทยว่ายังไง
วันก่อนยังฉีกธนบัตรไทยนะครับ เอาธงชาติไทยมาเช็ดตูดนะครับ ดูหมิ่นเบื้องสูงนะครับทุกคน สุดท้ายนะครับ ขอร้องอ้อนวอนนะครับ อยากนำตัวพ่อมารักษาที่ประเทศไทยนะครับ พ่อป่วยหนักนะครับนะ หนุ่มเขมรคนนี้พ่อป่วยหนักนะครับ นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกัมพูชานะครับทุกคน ล่าสุดนะครับ ทางโรงพยาบาลนะครับ ไม่มีอุปกรณ์รักษานะครับ โรงพยาบาลไม่ทันสมัยนะครับ เข้าแต่น้ำเกลือนะครับ ให้แต่ยากินนะครับ หนุ่มเขมรคนนี้ก็เลยอยากมาพึ่งพาไทยนะครับ อยากนำตัวพ่อมารักษาที่ประเทศไทยนะครับ นี่แหละเนาะทุกคน เวรกรรมมันมีจริงนะครับ ดูหมิ่นเบื้องสูงนะครับ ธนบัตรไทยนี่นะ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับนะ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าทุกประเทศในอาเซียนนี้นะครับ ทุกประเทศในอาเซียนเขาใช้ธนบัตรไทยนะครับ เปรียบเสมือนเงินดอลลาร์สหรัฐเลยนะ ในอาเซียนนี้ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาวนะครับ เวียดนามนะครับนะ แล้วก็ประเทศอื่นๆ เขาก็มองธนบัตรไทยนี่มีค่าและทรงอิทธิพลมากเลยนะครับทุกคน แต่หนุ่มเขมรคนนี้นะครับ ไม่เห็นค่านะครับ เอาธนบัตรไทยมาเผาไฟนะครับ เอาธงชาติไทยมาเช็ดตูดนะครับนะ สุดท้ายนะครับนะ เวรกรรมตามสนองนะครับ พ่อป่วยหนักนะครับทุกคน พ่อป่วยหนักนะครับ อยากขอให้ไทยนี่นะ ให้โอกาสนะครับ อยากประเทศไทยให้โอกาสนำตัวพ่อเขาเข้ามารักษาในประเทศไทยหน่อยนะครับนะ ประเทศไทยเขาก็ไม่รับรักษาแล้วครับ ก่อนหน้านั้นประเทศไทยนี่ให้ความช่วยเหลือต่างๆ นานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายพลนะครับ พลเรือน คนที่มีตังค์นะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ก็นำตัวเข้ามารักษาที่ประเทศไทยนะครับ พอรักษาดีแล้วนะครับ คนเขมรเหล่านี้ก็เนรคุณนะครับ เนรคุณประเทศไทยนะครับนะ เขมรนี่มันย่ำยีหัวใจคนไทยมากเลยนะครับนะ ปัจจุบันนี้คนไทยก็เลยไม่สนใจนะครับ ไม่รับรักษานะครับนะ คุณนะครับ มีปัญญาก็รักษากันเองนะครับนะ นี่แหละครับทุกคนนะ เวรกรรมนะครับ เวรกรรมนะ ดีนะ ยังมาเกิดที่พ่อเขานะครับนะ คุณยังมีลมหายใจนะครับ คุณยังทำมาหากินต่อได้นะครับ ถ้าเกิดกับคุณนี่ โอ้โหเนาะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเนาะ นี่แหละเนาะ ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับทุกคนนะ นะ ธนบัตรไทยนี่ โอ้โหเนาะ เปรียบเทียบซะแบบนะ เป็นสิ่งของมีค่านะ ทุกประเทศให้ความยอมรับนะครับ เนาะ เป็นไงครับนะ พอสุดท้ายนะครับ อยากนำตัวนะครับ ร้องห่มร้องไห้ขี้มูกโป่งนะครับ อ้อนวอนชาวไทยนะครับนะ ชาวไทยคิดเห็นยังไงครับนะ ควรให้โอกาสเขาไหมนะ ควรให้โอกาสหนุ่มเขมรคนนี้ได้พาพ่อเขามารักษาที่ประเทศไทยไหมนะ รักษาก็เหมือนเลี้ยงงูเห่านะครับนะ พอหายดีก็กลับมาแว้งกัดคนไทยนะครับ พอหายดีแล้วก็ใส่ร้ายประเทศไทยต่างๆ นานานะครับ นี่แหละครับนิสัยของคนเขมรนะครับนะ บางคนนี่ทำมาหากินที่ประเทศไทยก็ไม่สำนึกนะ ไม่สำนึกบุญคุณนะครับ ไม่สำนึกของความดีของประเทศไทยนะครับนะ ประเทศไทยให้แต่สิ่งดีๆ นะครับ แต่คุณกลับมาเนรคุณนะครับ เนาะ เพื่อยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์นะครับ ยอมทำแม้กระทั่งเผาธนบัตรนะครับ เอาธงชาติไทยนะครับ มาประเจิดประเจิงนะครับนะ มาประชดประชันนะครับ ประชาชนคนไทยนะครับนะ คุณไม่รู้หรอกนะ ว่าธนบัตรไทยนี่นะ มันมีค่าแค่ไหนสำหรับคนไทยนะครับนะ คนไทยเขาเสียใจนะครับนะ ถ้าเขาเสียใจนะครับ เขาเบื่อ เขาหน่าย เขาเกลียดแล้ว เขาก็ไม่ให้โอกาสนะครับนะ คนไทยเป็นคนใจดีก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกลียดแล้วเกลียดเลยนะครับนะ ไม่ว่าแต่ประเทศไทยหรอกนะ ถ้าคุณไปทำแบบนี้กับประเทศไหนๆ เขาก็ไม่ชอบ เขาก็รับไม่ได้นะ เพราะว่าเอาเงินประเทศเขาไปทำร้ายนะครับ ไปฉีกทิ้งนะครับนะ ดูหมิ่นนะครับนะ ประเทศอื่นๆ นะครับ เขาก็ไม่ให้โอกาสนะครับนะ เป็นไงครับเนาะ พ่อป่วยนะครับ รักษาไม่ได้นะ อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ไม่ทันสมัยนะครับ ไม่ทันสมัยเหมือนประเทศไทยนะ การผ่าตงผ่าตัดต่างๆ นานานี่ไม่มีนะครับนะ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ หรือว่าไม่สมัยก่อนหรอกนะ ย้อนไปนะครับ ตอนยังไม่ทะเลาะเบาะแว้งนี่ คนเขมรส่วนใหญ่นี่มักจะเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะ โรงพยาบาลอุบลนะครับ ทุกคนนะ หรือบางคนก็มารักษาที่กรุงเทพนะ เพราะว่าหมอที่ประเทศไทยนี่ติดท็อปเบอร์ต้นๆ ของโลกเลยนะ หมอที่ประเทศไทยนี่เก่งมากนะครับ ทั่วโลกให้ความยอมรับนะครับ แม้กระทั่งคนลาวนะครับนะ คนลาวปัจจุบันนี้นะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะ ถ้ารักษาที่บ้านนะครับ ไม่หายนี่ เขาจะมาความรักษาที่มุกดาหารนะครับ มาหาคลินิกมุกดาหารนะครับเนาะ และประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยค่ารักษาถูกมากเลยนะครับนะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐนี่ยิ่งถูกนะครับ การรักษาอาจจะช้านิดนึง เพราะอะไรถึงช้า เพราะว่า คนเข้าไปรักษาเยอะ เพราะว่านะ การรักษามันถูกนะครับ ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบเหมือนลาวเหมือนเขมรนี่นะ มันมีแต่โรงพยาบาลรัฐนะครับทุกคนนะ มีแต่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ นะ ผมพูดผิดนะ โรงพยาบาลรัฐ ไม่ใช่ มีแต่โรงพยาบาลเอกชนนะครับทุกคน มันก็เลยแพงนะครับ มันก็เลยแพงนะครับเนาะ ถ้าคุณโชคดีนะครับ คุณยื่นเรื่องมาดีๆนะครับ คุณทำตัวดีๆ มารักษาที่ประเทศไทยนะครับ รักษาที่โรงพยาบาลรัฐนะครับ โอ้โหเนาะ การรักษามันค่อนข้างถูกนะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดานี่นะ ค่ารักษาไม่กี่บาทเองนะ อย่างเช่นถ้าคนเขมรมีบัตรแรงงาน หรือว่าคนลาวมีบัตรแรงงานนะ ไปรักษานะครับ โอ้โหเนาะทุกคนนะ มีการเบิกนะครับ ค่าประกันสังคมด้วย นี่เห็นไหม ข้อดีของประเทศไทยเนี่ย โอ้โหเนาะ มีครบนะครับนะ ขอเพียงแต่เรานะครับ เป็นคนดีนะครับนะ เข้ามาที่ประเทศไทยนะ เราก็อยู่ได้สะดวกสบายนะครับทุกคน แต่คนเขมรไม่ชอบนะครับ ชอบประจบประแจงนะครับ เอาธนบัตรไทยนะครับ มาฉีกเพื่อจะเอาใจนะครับ รัฐบาลท่านฮุนเซนนะครับ พอพ่อตัวเองป่วยเป็นทำไม เป็นยังไงครับนะ พ่อตัวเองป่วยเป็นยังไงนะ ท่านฮุนเซนช่วยไหม ท่านฮุนเซนนำตัวไปรักษาที่ต่างประเทศไหม ไม่ครับ เขามองไม่เห็นค่านะครับ เนาะ นะ สุดท้ายนะครับ คุณทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ ทำกับธนบัตรที่คนไทยนะครับ นับถือกราบไหว้บูชานะครับนะ สุดท้ายเวรกรรมเหล่านี้มันตามสนองนะครับนะ มันตามชาตินี้นะครับทุกคน ไม่ต้องรอชาติหน้าครับ